ส่วนในด้านฝั่งตะวันออกนะคะตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังพื้นที่ที่เป็นเขตเศรษฐกิจนั่นคือนิคมอุตสาหกรรมบางชันและลาดกระบังค่ะทำให้ตอนนี้นะคะก็มีการเร่งสูบน้ำที่มีคันกั้นน้ำนั้นน้ำเริ่มปริ่มๆที่บางชันแล้วนะคะแต่ว่าทางนิคมก็ยืนยันถึงมาตรการในการเฝ้าระวังแล้วก็รับมือกับน้ำได้วันนี้คุณดารินคล่องอักขระและรองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตได้ลงพื้นที่ไปประเมินถึงสถานการณ์น้ำรอบๆพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมทั้งสองแห่งค่ะ
เป้าหมายในการสำรวจสถานการณ์น้ำในวันนี้ของดิฉันและรองศาสตราจารย์เสรีศุภราทิตนั่นก็คือนิคมอุตสาหกรรมสองแห่งนะคะและตอนนี้เราอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมบางชันค่ะดิฉันและรองศาสตราจารย์เสรีก็จะเข้าไปคุยกับผู้บริหารรวมทั้งตัวแทนจากกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะซึ่งกำลังพยายามที่จะป้องกันนิคมอุตสาหกรรมแห่งนี้อย่างเต็มที่ในเวลานี้ค่ะ ท่านคะตอนนี้ความเสี่ยงของนิคมอุตสาหกรรมบางชันณขณะนี้คืออะไรบ้างคะ
ครับ <coughs> ความเสี่ยงณณวันนี้เนี่ยกับที่เสี่ยงที่สุดก็คือมีน้ำ ไหลผ่านมาทางด้านเหนือทาง ถนนรามอินทรานะครับเป็นเป็นเป็นน้ำพุ่งนะครับแล้วก็ มามีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับไหลข้ามถนนพระองค์เจ้าสง่างามนะครับที่อยู่ด้านบน คือถนนเนี่ย จะไปออกสู่รามอินทรานะมีน้ำไหลบ่าถนนก็มาแล้วมาลงคลองบึงกระเทียมนะครับที่ด้านเหนือของ นิคมบางชันนะครับ พื้นที่ที่ได้รับกระทบมากที่สุดก็คือโซนที่สามนะครับซึ่งเราแบ่งเป็นหกโซนเนี่ยโซนที่สามนะครับเพราะว่าเราเกรงกันว่าไอ้โรงงานที่ที่โดยอาศัยแนวกั้นหรือกำแพงป้องกันน้ำเนี่ยครับมันเป็นกำแพงเก่า
มันเป็นกำแพงอะไรคะ
นะครับเป็นกำแพงเก่า เป็นกำแพงคอนกรีตนะครับแล้วก็เรา ได้อธิบายทำความเข้าใจว่าทุกโรงงานเนี่ยจะต้องเสริมความแข็งแรง ภายใน หรือภายนอกเนี่ยให้ได้ความสูงสองเมตรสิบ
บอกให้ผู้ประกอบการตื่นขึ้นมาระวังตัวเนี่ยถือเป็นความสำเร็จด้านหนึ่งแล้วและหลังจากนั้นทุ่มเทเต็มที่ ถ้าทุ่มเทเต็มที่ทำเต็มที่แล้วเนี่ยถ้ามันเอาไม่อยู่ก็ก็ไม่รู้จะโทษใคร แต่ได้ทำเต็มที่แล้ว ทุกนิคมนะไม่เฉพาะไม่เฉพาะบางชันได้ทำเต็มที่ ยกกระทรวงอุตสาหกรรมมาประจำแต่ละนิคมอ่ะพูดง่ายๆทำเต็มที่แล้ว
อาจารย์คะจากการที่ตอนนี้มีการสูบน้ำจากบึงกระเทียมมาณขณะนี้มีเครื่องสูบน้ำหนึ่งเครื่องที่สูบอยู่มาทางคลองบางชันตรงนี้ดูสถานการณ์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตรงตรงนี้เป็นคอคอดนิดหนึ่งคือถ้าเอาเอาบึงกระเทียมจะมาลงบางชันเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนอันหนึ่งเพราะว่าเราดูระดับมันแค่สิบยี่สิบเซนก็ท่วมรั้วละ
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าสูบสูบมามากเนี่ย ก็ต้องเร่งให้ลงบางชันให้มากให้เร็วอ่ะ
อืม
ตอนนี้น้ำมันนิ่ง
ค่ะ
น้ำไม่ไปไหนเลย
นิ่งนี้หมายความว่าไงคะอาจารย์
นิ่งหมายความว่าหมายความว่า หมายความว่าอะไรหมายความว่าน้ำไม่ระบายไปลงคลองบางชัน
อ๋อ ไหลได้ช้า
อ่าน้ำนิ่งมากตอนนี้
อืม
นะน้ำนิ่ง
เอ๊ะ เห็นทางโรงงานพยายามที่จะฉาบปูนอยู่บริเวณนั้นเพื่อเสริมความแข็งแรงของกำแพงกั้นน้ำ อาจารย์คิดว่าตรงนี้จะพอต้านน้ำที่จะไหลลงมาเพิ่มขึ้นได้ไหวไหมคะ
ก็ ก็อย่าให้อย่าให้เกินสูงไประดับเมตรหนึ่ง คือตัวนี้มันพูดถึงเอาแรงดันเอาไม่อยู่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องอย่าให้น้ำนิ่งนาน
อืม อืม
นะไอ้ก็ให้ลงไปตรงนี้
คือถ้าน้ำขังนาน
ทำนานมีปัญหา
มีแรงดันสูง
ใช่ใช่
กำแพงนี้อาจจะต้านไม่อยู่
ใช่ใช่น้ำนิ่งนาน
ค่ะ อาจารย์คะ สภาพคลองจากคลองบางชันต่อเนื่องไปที่คลองแสนแสบที่เรามาดูงานตอนนี้เนี่ยค่ะ ดูแล้วสภาพน้ำการระบายน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนตอนนี้ตอนนี้เรามาอยู่ที่บนสะพานข้ามคลองบางชันนะตอนนี้เราก็เราก็สังเกตเห็นน้ำไหลนะก็ตอนเนี้ยน่าจะรับได้ที่ประมาณยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะ
ค่ะ อืม
ก็คือเขาก็เลยใช้เรือมาช่วยดันเนี่ยถ้าไม่มีเรือเนี่ยจะช้ากว่านี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเรือนี่มันก็ดึงมันดึงมันดึงลงเร็วแล้วตรงนี้มันก็เลยดึงนี่ให้เร็วเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเราก็แนะนำเขาว่าควรจะมีดึงเรือดึงตรงสะพานเสรีไทยอีกสักตัวหนึ่ง
ค่ะ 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 อืม
นะให้ดึงให้เร็วขึ้นให้เหมือนอย่างเรือตัวเนี้ย
ค่ะ
นะเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือหมายว่าต้องเอาน้ำลงเร็วที่สุดละให้ลงไปข้างล่างก่อนน้ำไม่สนใจว่าไปทางล่างจะไปทบอะไรแล้วก็คือต้องดึงลงอย่างเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะตอนนี้เพราะน้ำน้ำทางบนเมื่อกี้ที่ที่บึงกระเทียมมันเอ่อสูงมากแล้ว
ค่ะ
อีกอีกเหลืออีกสิบยี่สิบเซนเนี่ยมันก็จะท่วมแล้ว
ค่ะ
นะท่วมก็คือหมายว่าเริ่มท่วมรั้ว ใช่ไหมเริ่มเริ่มเข้ารั้วเพราะฉะนั้นรั้วเนี่ยอยู่นานไม่ได้
อืม
นะก็ต้องดึงให้เร็วที่สุด
อาจารย์คะตรงคลองหลอแหลตรงนี้มีปัญหาอะไรไหมคะ จากที่เราไปดูทางต้นน้ำมาถึงปลายน้ำตรงนี้ค่ะ
อืมก็ประเด็นเมื่อกี้ที่เราไปดูคลองหลอแหลตรงช่วงเหนือถนนเสรีไทยเนี่ยน้ำมันกว้างมากประมาณสักสี่สิบเมตร
ค่ะ
นะพอมาถึงนี่ก็ยี่สิบเมตรเลยน้ำลดลงครึ่งหนึ่งเห็นไหมความกว้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าที่นู่นเนี่ยเมื่อกี้เราก็วัดความเร็วน้ำเนี่ยประมาณสัก ศูนย์จุดสาม
อืม
นะพอมาทางล่างนี่ ศูนย์จุดห้า เลยน้ำเร็ว
อืม
นะน้ำเร็วมากก็แสดงว่า แสดงว่าอะไรแสดงว่าหนึ่งที่นู่นถ้าคิวออกมาเนี่ยมากกว่าคิวท้ายที่จะไป
อืม
น้ำก็จะเอ่อสูงขึ้นตรงนู้นตรงสากรรมบางชัน
อืม
นะเมื่อกี้เราก็ไปเห็นคันคันตรงบางชันตรงนู้นนะก็รั่วออกมาหลายจุดนะฮะเมื่อกี้ก็ได้แนะนำเข้าไปคงไม่คงไม่จำเป็นต้องไปดูดสูบน้ำตลอดเวลานะเพราะว่ามันจะทำให้
ค่ะ อืม
ให้ให้ความต่างระดับมันสูงมากขึ้นในที่สุดเดี๋ยวคันจะมีปัญหาทันที
อืม อืม ณขณะนี้สถานการณ์ของนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเนี่ยมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจากเดิมมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ก็ปริมาณน้ำเหนือเนี่ยขยับมาถึงตัวละ
ค่ะ
ลอดคลอง อ ของถนนสุวินทวงศ์แล้วนะแล้วก็เหนือถนนสุวินทวงศ์บางส่วนแล้วที่กิโลเมตรสี่สิบสาม จำนวน น้ำทุ่งที่ลอดคลองเนี่ยเรามีปริมาณคลอง มีจำนวนคลองถึง หกเจ็ด แห่งไงนะที่ที่บ่าทางฝั่งเหนือครับเพราะฉะนั้นในเชิงปริมาณและในเชิงระดับเนี่ยนะครับได้เพิ่มขึ้นเจ็ดเซนนะฮะในช่วงสามวันที่แล้วครับทีนี้ถ้าคลองข้างๆที่เขาป้อนมาเนี่ยอิ่มอยู่ในระดับเดียวกับ ท้องทุ่งนั้นนะฮะอันนี้น่ากลัวอันนี้เราถือว่าความเสี่ยงเนี่ยจะเกิดขึ้นค่อนข้างฉับพลันครับ
อืมค่ะอาจารย์เสรีคะมองเรื่องนี้ตอนนี้สถานการณ์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็เห็นเห็นด้วยเช่นเดียวกับพี่สมเจตเขาคือ คือตอนเนี้ย ทำยังไงก็ตามจะต้องเอาลง เอาลงตัวทางล่างอ่ะคือสุวรรณภูมิเขาพร้อมที่จะรับและเอาลงให้เร็วที่สุดนะฮะคือระดับเนี่ยที่เอ่อขึ้นมาเนี่ยต้องอย่าให้เอ่อนาน
อืม อืม
นะทำไมต้องคิดเรื่องนี้ให้หนัก
อืม
แล้วก็ ส่วนด้วย จะลงเร็วยังไงเนี่ยคลองใหญ่ๆเนี่ยเช่นคลองสามคลองสี่ เนี่ยคลองตัวใหญ่ๆนะสามสี่แล้วก็ลำปะทิว นะตอนนี้ส่วนคลองคลองเหนือเหนือที่ผมดูถ้าห้าหกคลองเนี่ย ถ้าถ้าศักยภาพเต็มคลองคลองละสัก สักสิบคิวถึงสิบห้าคิว สิบห้าคิวอาจจะมากเกินไปนะคลองเล็กๆผมว่าได้อย่างมากก็ไม่ถึงสิบคิวนะ
อืม
แล้วลงมาถึงสี่สิบห้าสิบโลเมตรต่อวินาทีถ้าลงมาเนี่ย นะแต่ออกออกสี่สิบสมมติถ้าลงมาสี่สิบถ้าเอาให้ออกสี่สิบสี่สิบใช้เครื่องสูบน้ำ
อืม
ตัวละสามก็สิบตัว
อืม
สู้ ต้องร้องขอรัฐบาลนะช่วยตัวเนี้ย
อืม ขณะนี้ทั้งนิคมอุตสาหกรรมบางชันและนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังมีความเสี่ยงสูงมากขึ้นที่จะถูกน้ำเหนือที่ไหลบ่าลงมาเข้าท่วมนะคะดังนั้นทั้งสองนิคมขณะนี้ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรักษานิคมเอาไว้ค่ะแต่ก็กำลังร้องขอความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลเพื่อที่จะช่วยป้องกันนิคมเอาไว้ไม่ให้ถูกน้ำท่วมเหมือนเช่นหลายๆนิคมที่ผ่านมาค่ะดารินคล่องอักขระ Thai PBS รายงาน
และทั้งหมดก็คือฝ่าวิกฤตน้ำท่วมในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมยังคงสามารถที่จะติดตามสถานการณ์น้ำได้กับทางไทยพีบีเอสพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับในช่วงนี้คุณปวีณมัยบ่ายคล้อยผมชัยรัตน์ถมยาพร้อมกับทีมงานทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ